ดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนี่ครับผม FC ลุงรัฐสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว่ายังไงนะวันนี้นะครับผม มาเอานกไปเลี้ยง
ครับ
มาคัดนกครับผมไปเข้าไปดูเลยครับ เข้าไปดูได้เลย มันเป็นนกกรงรวมเรายังไม่รู้เสียงมัน
ไอ้ตัวนี้โดนจิก ไปเลี้ยงเดี๋ยวก็สวย
เออนี่ครับลุงกำลังจับอยู่
โดนจิกอยู่ มีขาสีเหลืองๆอยู่ตัวหนึ่ง ไหนนอกขาสีเหลืองเนี่ย
สีเขียวตัวเมียใช่ไหมลุง
นี่เขียวตัวเมียนี่ตัวนี้ตัวเหลืองตัวนึงเลยเนี่ย
อืม
เอากี่ตัวมี
สีชมพูก็สวยสีชมพู สีชมพูนี่เหรอลุง ตัวผู้หรือตัวเมีย
เนี่ยตัวสีเหลืองนี่
ตัวเมียนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ ระวังแขนเด้อ ไม่โดนตัว
นี่ไม่ใช่ มันโดดไปแล้ว ที่เหลืองๆตัวหนึ่ง เอาลงล่างเลย สวยตัวนั้นสวยอยู่ เอาให้มันเลี้ยง
มาจากไหนลุง
ฮะ
โอ้
ทีนี้มีคนตอนที่มาจากตรง นี่แหละ
แต่ไปได้เสียนะครับผม
ไปไหนละ
นี่นะลุงเนี่ยอยู่กับมือลุงอ่ะ
ไวจริงๆเลย
นกเชลยกรงรวม มีมีมีกรงแล้วเปล่าครับ
นี่นะครับ
มีกี่ใบ
มีสองใบ
อยู่อยู่ที่ไหนนะครับในบ้านน่ะ
บ้านเอื้อนี่
บ้านเอื้ออาทร
ครับ
วัดเพลิน
นี่เอื้อนี่ใกล้เนี่ยปั๊มปตท
อยู่ห้อง มันเลี้ยงได้อยู่บ่
ได้
เขาไม่ว่าเนาะ
ให้เลี้ยงไหมมีไม่เลี้ยงเหรอ
ให้เลี้ยงครับ
บ้านเอื้อไหม
ครับให้เลี้ยง
พี่พี่จะพี่จะเอาไว้ไหนไว้ในห้องหรือบ่
ไว้ในห้องมันมีระเบียงอยู่
หลังบ้านน่ะ
หลังบ้าน
อืม ไม่มันมีเซียนหวีเมื่อก่อนเซียนหวีก็อยู่นั่นอยู่
เหรอ
บ้านเอื้อ
เอื้อไหน
บ้านเอื้ออาทรนี่แหละ
วัดเพลินเหรอ
นี่เนี่ยบ้านเอื้อปตทนี่แหละ
ปตท
ครับ
นั่นแหละเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
เอื้อเดียวกัน
ไอ้มีไอ้มีมันอยู่นั่นไง
เออไอวีไอวีเซียนหวีเซียนหวี
ยังอยู่เปล่าไม่รู้อ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับผม
อืม
ไปไปจับดูนั่นน่ะตัวผู้หรือตัวเมียจับนับหางดูหน่อย โอ้ เดี๋ยว คิดว่าอะไรจะไปเลี้ยงนกมันขี้ใส่มือแล้วมันจะติดเด้ หรือเคยเลี้ยงอยู่พี่เคยเลี้ยงอยู่เนาะ
เคยน้องชายแฟนก็เลี้ยงอยู่
ที่ไหนครับอยู่ที่บ้านนอกเรา
ไม่อยู่เนี่ยอยู่กลาโหมซอยสิบ
กระหม
เลี้ยง
อยู่ในซอยใช่ไหมแกต่อไหม
ซอยสิบ ซอยสิบ
แกต่อไหม อยู่กระหมแกต่อไหม
ฮะ
แกก็ไปต่อเหมือนกัน
แกก็ไปไปต่อบ้างแกก็ไปต่อ แล้วแกงานงานแกทำงานเองไงแกไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
อืม ครับ อืม เอาเอา ลองลองเอาไปเลี้ยงดูถ้ามัน
เคยเคยเคยเลี้ยงอยู่น้องชายพอดีไม่มีไม่มีเวลาต่อก่อนงานเยอะ
ครับ
ทีนี้ก็เลย แฟนก็แฟนก็อยู่บ้านไง
อ๋อ
อยู่บ้านเฉย
แฟนแฟนไม่บ้าเนาะครับเนาะ
ๆเออแฟนเขาก็
ชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน ทีนี้เขาเขาไม่ได้ทำอะไรให้เขาเขาอยู่บ้านเฉยๆไง
<laughs> เออ เออ
เอาลองไปเลี้ยงดู
ครับ
ตัวผู้แหละทั้งคู่เลย หาอะไรมัด
ครับครับ
บู
มากครับ เดี๋ยวพี่เราไปทำงานอีกใช่ไหม
เดี๋ยวไป
ไปนู่นกระทุ่มแบนเทเทปูนมันไหนอะ
ไปดูคุณแบน ยัง
แล้วก็เทปูน
วันนี้จะย้ายเต็นท์ละมั้ง
ยายเต็นท์ก็เทปูนแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยเทปูน
อืม
เออ
สองตัวนะครับเอาไปเลี้ยงดูครับผม ว่ามันจะเป็นยังไง
นี่สั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กสั่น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 
หนาวเดือนห้าบ่
หาเดือนห้า
อืมไปครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
ครับ
โอ้ เอา โอ้แบบไหนเนี่ย ฮะลุง
ฮะ
แบบไหนเนี่ย
เพื่อนสายสั่งไว้
ฮะ
เพื่อนสายเอามาให้พวกเขามั้ง
เพื่อนสาย
เออ
โอ้
สายทำให้เพื่อนสายเพื่อนสายให้พวกมัน
โอ้ตาสายสั่งครับผม
เออคนทำให้แล้ว
โอ้
เฮ้ย
อืม
ไม่มีไม่มีเหล็กธรรมดาเลยเอา เอาเล่
อันนี้อันนี้ธรรมดาใช่ไหมลุง
ธรรมดา
สูตรสูตรธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาแต่ว่าใส่กี่เงี้ยงเลยไงหมุนทางไหนก็ได้ไง
อ
เออสเลด
ื ม โอ้รุ่น มันสายไฟหรืออะไรลุง
ไหน
สายไฟหรือสายป่า หรือสายป่า
เอาก็เล่นได้หมดเลยแหละนี่นี่เป็นสแตนเลสอันเนี้ย
สแตนเลสใช่ไหม
ใช่เป็นสแตนเลส อันนี้มีเหล็กธรรมดา
ตอนตอนตอนตรงนี้มันของสายไฟเข้าล็อกพอดีนะ
เออ
ถ้าเข้าสายป่ามันถ้ามันไม่กิ่งใหญ่มันก็ไม่ลงล็อกเท่าไหร่
ถ้าป่าก็ถ้าถ้าป่าก็ต้องเล่นกิ่งเล็กกับกิ่งใหญ่เล่นไม่ได้
ครับ
อ่าก็เอาอย่างนี้หมดเลยเขาสั่งมาเอาแบบนี้
อืม ครับ แบบนี้เลยใช่ไหม
อ่าสี่อันขึ้นตรงไหนเกี่ยวได้เลยก็ว่างั้น
โอ้ร้ายกาจจริงๆป่าสาย
โทรมาสั่งวันนี้มาบ่ายๆมาเอาว่างั้น
อืม
ของของพวกเขา พวกให้ทำให้
ครับ
อันละร้อยห้าสิบ
ฮะ
อันละร้อยห้าสิบ
จัดไปได้เสียลุง เออจัดไปได้เสีย
ร้อยห้าสิบ
อืม โอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพวกมาเอาไป
้ มัน
ซื้อสแตนเลสมาเลยเหล็กธรรมดาไม่มีแล้วไงก็เลยไม่ได้ผ่านไปทางนู้นไม่ได้แวะซื้อมาเดี๋ยวจะซื้อทิ้งเอาไว้
มัน มันก็นั่นอยู่นะลุงมัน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 ก็
สองสามเส้น แต่จริงๆอ่ะตามหลักจริงอ่ะลุงจะใส่กว้างอันหนึงใส่กว้างทีนี้เขาไม่เขาไม่เอาเขาเอาแบบนี้หมดเลย
อืม เอาเท่ากันหมดเลย
เอากันหมดเลย
มันหนักไหมลุง
เขาจะมาให้ดัดอย่างนี้ด้วยเขาบอกกันตรงๆก็ได้ผมไม่สวย
นะ
เอาแบบนี้จะสวยดีกว่า
มันหนักไหมลุงลุงว่ามันหนักไหม
ไม่หนักหรอก
หัวเส้ารุ่นใหม่ นะครับหัวเส้ารุ่นใหม่
เขาไม่หนัก
รุ่นนี้รุ่นรุ่นไม่ปรับนะครับ แต่ตะขอนี่
เกี่ยวได้หมดเลย
เกี่ยวสี่ทางเลย
สี่ทาง
โอ้ เกี่ยวคักเกี่ยวแน่เลย
ใส่ไปปั๊บอย่างเดียวก็จะไปขึ้นเลือกเกี่ยวเลยเกี่ยวไหนได้หมดนะ
<laughs>
ไม่ต้องปรับ
เออ
เขาต้องการอย่างนี้ เขาสั่งมาก็เออ
ตามสั่งนะ
ตามสั่ง
ตามสั่งว่ากันไป นะครับ อืม อย่างนี้ก็แจ๋วนะอย่างนี้ก็แจ๋วเหมือนกัน
เออก็ดี
เป็นสูตรของลุงเนี่ยมันปรับขึ้นปรับลงได้
ใช่อันนี้ปรับไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวมันปรับขึ้นลงไม่ได้เนี่ย
ครับ สองอันนะครับฝาสาย ฝาสาย
ปรับสายสั่งมา
สั่งไว้ อืม ตามระเบียบ ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ตะแมนเอาไปเป็นยังไงนก
ก็มันขันดียุทธตรงนั้นตัวปอกเหลืองขาสีเหลืองกันเด็ก
นะ
อืมปอกขาสีเหลือง
โอ้แล้วก็ตอนนี้ก็คนนี้ก็ทำงานด้วยกันใช่ไหมลุง
มาด้วยกันไปช่วยทำอยู่เลือดร้อนนั่นแหละ
อ๋อ อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงมันเคยเลี้ยงมีกรงอยู่แล้วซื้อข้าวมาตั้งนานแล้วมีเวลามาเอาทำงาน
อืม
ขันดีเลยเด้อหานี่เนี่ยน้อยเนี่ย ขาขันไม่ไม่ได้ดูเลย โอ้โห ไว้เนี่ย
หัวเศร้าตัวใหม่
กู กูกูวางกุญแจรถหายโอ้ยไปทำไอ้ตรงหน้า
กุญแจรถไหน
แจรถคันนี้แหละหาย
หายหายไปไหน
หายตรงนั้นแหละเห็นอยู่ ที่แรกมันอยู่วางไว้ตรงกองเอากลับไปที่หายจะถามจะเป็นไม่รู้เรื่องแบบไม่มีโอ้ยจะเป็นเก็บของอะไรไม่เห็นมีว่า
แล้วเอาไปทำไงตอนเนี้ย
กุญแจมันเก่าแล้วมาใช้ ถามจะเป็นไม่รู้ไม่เห็นเอ้าคุณทำความสะอาดมันไม่เห็นได้ยังไงวะไอ้ห่า กุญแจรถ ขี้ใส่นะมึงทำไมชอบขี้ใส่มาทำไอ้นี่ใส่ให้แล้วยังขี้ใส่อีกมึง เดี๋ยวกูให้แดกทั้งขี้นะมึง
ตัวตัวนี้ขันขันเราจะไหมลุง
โอ้ขันเรียกอย่างดีเดี๋ยว
เดี๋ยว ขันทีไหม
ที
เสียงทีไหม
เออกู้ กู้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 
เออ หม่อมแก้ว นะครับนกลูก
ที เดี๋ยวน้ำหก
สายดินสายดิน
น้ำหก
อืม
หนึ่ง
สายดินสายดิน
ขี้ใส่อีกแล้วอ่า ชอบขี้ใส่ ดูหกเป็นนู่นหมดเลยทีนี้
สายดินสายดิน กำลังจะเป็นนกหนุ่มเนาะ
อืม
ขนกำลังจะมา
เนี่ยดี ขันทั้งวันเนี่ยเขา
ขันทั้งวันเลยบ่
เอออยู่นี่ฟังขันทั้งวัน
มันมัน มันจะไม่คูแล้วบ่ลุง
ยังไม่ครู
ยังไม่คูใช่ไหม
อืม
ดูนกดินนะครับผม นกดินเอามาจากจานมนตรีเป็น เจ้าโทนหรือเปล่ามีตัวเดียว นี่กระหม่อมแก้ว นกดินก็มีตัวนี้
เมื่อวานลุงไปอยู่แต่ว่าเอ้ยวันวันไม่ไปวันอยู่ เริ่มก่อนเราไป
เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปกระทุ่มแบน
ไม่ได้ไปอยู่นี่ทั้งวัน
ผมมาประมาณนี้แหละ ไม่เห็นผมก็เลย
แต่ลุงจะมาขายของนี้วานเนี้ย
เออ
ว่าไม่ได้ไปไหนก็เลยมาขาย
แต่คนที่แกแกเคยเลี้ยงบ่ลุง
ไหน
แกบอกว่าแกเคยเลี้ยงบ่
เคยเลี้ยง
อืม
เคยเลี้ยง กรงมันมีอยู่สองกรง มีเวลาดูแลปล่อยนกตายหรือเปล่าฮะ
อืม เอาลองลองดูนะครับผมลองลองดูเพราะว่า ถ้าเลี้ยงมันต้องจริงจังหน่อยนึงอะเนาะ
อืม
เลี้ยงปล่อยทิ้งทิ้งไว้ มันก็จะผัดขนผัดอะไรเป็นนกบ้านนกอะไรนั่นแหละครับ ถ้าเสียง ตัวไหนมันเข้ามันเป็นต่อมันก็เอาไปต่อได้ ถ้าตัวไหนมันไม่เป็นท่าก็ปล่อย นะครับหรือคนที่ชอบเลี้ยงก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
วานไอ้แมนเอาไปตัวหนึ่งวาน
เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
ขาสีเหลืองอะมันขันอยู่
อืม
มันขันอยู่ในกรงแล้วครูจะไล่จิกเขาอยู่
ครับ
เลยแมนเอาไปวานตัว
อยู่ผมผมใส่ไว้สองตัวก็ยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้เอาออกมาเลย สวยอยู่สองตัวนกเมือง
อ่ามึงต้องอยู่อย่างนี้แล้วงั้นมึงห่างคอนแล้วก็ขี้ใส่ ต้องให้ห่างคอนหน่อย
กินได้ไหมล่ะ
ได้
โอ้หัวเศร้าตัวใหม่ สี่ทาง
นั่งทำให้มันวันตอนเย็น งานเสร็จแล้ว
สี่ทาง โอ้มาคักมาแน่เธอเนี่ยเต็มกรงแล้วครับผม จากจากนกเฉลย สองตัว นะครับมือปืนนะครับผม สนใจก็โทรหาตลาดได้เนาะ แบ่งไหมลุงเนี่ย
แดง
แบ่งใช่ไหม คู่คู่ละ <laughs> โอ้แบ่งว่างั้นนะครับผมมือปืนมือปืนครับผม มือปืน ตัวหนึ่งไอ้ลุงลุงแกจับได้อยู่บ้าน อีกตัวหนึ่งตาสายต่อมาได้นะครับ ตัวเมียตาสายต่อมาได้ ตัวผู้ลุงรัตต่อมาได้ เอาไปเอามาเป็นลูกหลานของตาสายกับตาบวก <laughs> สายเลือด
เต็มกรงหมดแล้ว เดี๋ยวจะซื้อกรงมาแยกอยู่
<laughs> นะครับ
นี่ตัวผู้ทั้งคู่
ตัวผู้ทั้งคู่โอ้ผู้เราผู้เราผู้เรามันพร้อมแล้วนะดิกปีกดิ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 กนะ
พร้อมแล้วไอ้ตัวนี้ยิงตัวนู่นตัวนู้นยิงกับกูกู้นู่น
โอ้เอาอันนั้นลูกอันนั้นลูกมันบ่ลุงอ่ะ
ไม่ใช่ลูกมันลูกไอ้นี่แหละลูกขาวนี่แหละแต่ว่ามันเข้าไปนั่นลูกไอ้ขาวเนี่ย
ฮะ ไม่พ่อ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 มันไหม
อืม
พ่อมันจะเป็นตัวไหน
พ่อมันก็ตัวนี้แหละ
พ่อตัวดั้งเดิมใช่ไหม
ตัวเก่าตัวเดิมต้องเดิมแหละไอ้นี่มันเพิ่งจะขึ้น
มันเป็นสายเลือดเดียวกัน
มันเพิ่งจะขึ้น
นะครับ มันเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับผม
มันเพิ่งจะขึ้นเลยนะตัวนั้นน้องไอ้ตัวนี้อีกนะนี่ น้องตัวนี้อีก
อืม นะครับ ใครก็ ถ้าสนใจก็แบ่งได้นะลุงเนาะ
มันได้
เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรลุงรัฐไว้นะครับผมให้ติดต่อลุงรัฐเลยเดี๋ยวถ้านั่นใครอยากได้เดี๋ยวผมจะเป็นธุระส่งให้นะครับ มันเยอะนะครับ มันโอ้ถ้าเราเพาะนกเขาได้แบบนี้ก็แจ๋วนะลุงเนาะ
อืม
นู่นครับผมนู่นไปเหยียบลูกแล้วนะแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงปีเลย
เดี๋ยวจะมาแยกมาใส่นี่แล้วให้ลูกอยู่ตามลำพังแล้วหาไม่ไหว
อืม ครับโอเคครับพี่น้องครับผม คลิปนี้เช้านี้แวะมาหาอีกแล้วนะครับผมนะขออนุญาตแยกย้ายกันกับลุงก่อน
โอ้ไปเหยียบลูกตายห่าเหยียบลูกเขาตายห่า
เออ ไปเหยียบลูกแล้วเนี่ยโอเคครับลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราแยกย้ายกันไปทำงานครับผม เดี๋ยวว่างๆไปต่อนกให้พี่น้องได้รับชมครับผม
ไปวัดดอนนู่นน่ะ เอาไปวัดดอนนู่นน่ะ
อืม สวัสดีครับเจอเจอกันใหม่ครับ
ครับ
เขาใหญ่เป็นความตื่นตา เจษดาดูแลด้วยใจเรียงรำ